ยิ่งให้ยิ่งได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่า บ่อน้ำใด มีแต่ทางน้ำไหลเข้า โอกาสที่จะไหล เข้าอีกนั้น ก็จะมีน้อย ลังแต่จะมีใบไม้เศษไม้ทับถมเน่าเหม็นอยู่ เรื่อยๆไป แต่ถ้าบ่อน้ำใด ที่มีทางเข้า ไหล ที่มีทางน้ำไหลออกด้วย บ่อน้ำนั้นก็จะมีน้ำ ไหลเข้าอยู่เสมอๆและน้ำก็ใสสะอาดดีควรแก่การนำมาใช้ประโยชน์ เช่นเดียวกับ ทรัพย์ที่หามาได้ ถ้าไม่มีการไหลออกโดยการให้ทานเลย ทรัพย์ที่จะหามาเพิ่มอีกนั้น ก็ลังแต่จะหายากยิ่งขึ้น จิตใจผู้สะสมทรัพย์ก็ไม่ใสสะอาดเบิกบาน มีแต่ความอยากและขุ่นมัวด้วยความโลภเสมอเสมอเช่นเดียวกัน เอวัง